สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับ มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ หรือว่าอะไรนะ แบตที่เอาไว้สำรองอะสำรองในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไฟบ้านคุณมีปัญหา ปัญหามันเกิดจากอะไร ปัญหามันเกิดจากคือที่บ้านผมเนี่ย ไฟคัทเอาท์มันตัดมาประมาณ สามสี่ วันเลยนะฮะ ฉะนั้นพอนอนตอนดึกเนี่ย มันไม่มีไฟนอน คนเราเนี่ยเวลานอนคือไม่มีแอร์ก็ได้ แต่พัดลมเนี่ยมันไม่มีไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเฮ้ยทำไงดีวะชิบหายแล้วกู คือมันนอนแบบว่ามันร้อนมากเลยคุณผู้ชมขนาดเปิดหน้าต่างแล้วเปิดพัดลมนะนะครับ พัดลมพัดลมคือจากตัวนี้นะครับบรรทางชีวิตของผมไปได้นะฮะ ทีนี้ก็เลยจะมาบอกเผื่อใครจะทำเอาไว้ใช้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมลงเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมลงทุนประมาณเท่าไหร่ แบตสี่ก้อนเขาจะคือเขาจะขายเป็นชุดนะครับ ก็ประมาณชุดละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมซื้อมา สอง ชุดนะครับ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส นี่เท่าไหร่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Active Balance นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอกหน้าที่ทีหลังนะฮะเผื่อใครอยากจะประดิษฐ์เอาไว้มันแบบ มันจะช่วยชีวิตได้แบบโหว้าวให้ตายเถอะโรบิน ได้ดีขนาดนี้หรือใครจะไปแคมปิ้งก็ได้นะครับ อันนี้เป็น บี เอ็ม เอส อ่า ห้า แอมป์นะครับ ห้า แอมป์หมายถึงอะไร เขามีกระแส ห้า แอมป์ในการเกลี่ยแบตพวกนี้ทุกก้อนนะครับ ให้มีความดันเท่ากันนะครับ นั่นแหละประมาณนั้น ถ้าคุณผู้ชมเอาไปต่อใช้ไฟบ้านนะครับ มาแล้วแต่เครื่องใช้ของคุณผู้ชมด้วยนะครับ ว่าคุณผู้ชมเอาเครื่องใช้ตัวนั้นเอาอะไรมาต่อมันกินกระแสเยอะไหมนะครับ กระแสคือแอมป์นั่นแหละนะฮะ มันกินเยอะไหม ถ้ากินเยอะก็ใช้ตัว Active Balance เนี่ยที่มีค่ากระแสแอมป์เยอะๆนะครับในการเกลี่ยไฟนะครับ มันจะได้เกลี่ยไฟทัน เพราะไม่งั้นน่ะถ้าก้อนใดก้อนหนึ่งมันถึงลงไปเหลือประมาณ สองจุดห้า นะครับ ไอตัว บี เอ็ม เอส เนี่ยมันจะตัดทั้งระบบเลย คุณก็ต้องมาสตาร์ทใหม่นะฮะ อันนี้คือจะเสียเวลามากนะครับ ส่วน บี เอ็ม เอส ตัวนี้กี่แอมป์ผมจำไม่ได้ ผมซื้อมานานแล้วแหละนะครับคุณผู้ชม ส่วนไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ละ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ เอามาต่ออนุกรมกัน อนุกรมคืออะไรก็คือบวกลบบวกลบบวกลบประมาณนี้นะฮะ นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นขนาดก็คือบวกบวกบวกลบลบลบนะครับ อันนี้ทำผมทำในระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ต่อ สี่ ก้อน เอาง่ายๆว่าต่อ สี่ ก้อนนะฮะ อันนี้คือก้อนหนึ่ง อันนี้คือก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้คือก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหม ถ้าก้อนหนึ่งมันก็จะเป็นดำดำแดงแดงดำดำแดงแดงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นระบบเขาเรียกว่าเป็น ซี เอส นะครับ ซี เอส ก็คือสีเซลล์เนี่ยผมเนี่ยมัดยืดเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือต่อแบบชุ่ยมากเลยนะคุณผู้ชมนะครับ แต่เรื่องระวังก็คือเรื่องของการวางสายไฟ คือเอาง่ายๆอย่าให้สายไฟตัวอื่นมันมาสะกิดกันนะครับ ไอ้ไอ้พวกนี้ก็ยังพอสะกิดได้ ไอ้พวกสายของ Active Balance สายของ บี เอ็ม เอส แต่มันก็ไม่ดีกับตัวตัวมันนะครับ ฉะนั้นก็อย่าไอ้นี่แล้วกัน แล้วก็ตัว Active Balance ตัวนี้ที่ผมเจอนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชม ต่อต่อสายผิดนะ มันจะร้อน มันจะร้อนและมันจะร้องดังขึ้นมาตีดประมาณนี้นะฮะ อาจจะทำให้ตัว Active Balance เสียได้นะฮะ ดีที่ผมชักทันนะนะครับ ฉะนั้นไล่ไฟดีๆนะครับ อันนี้เทคนิคผมบอกเลยนะครับ การไล่ไฟเนี่ยก็คือการต่อไฟเนี่ยสะพานเนี่ยก็คือต่อจากลบเนี่ยคือเนี่ยลบนะครับคุณผู้ชม ลบไปบวกแล้วก็ต่อสะพานมานี้ แล้วก็มาอย่างนี้ คือไฟมันจะวิ่งเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าต่อแบบอนุกรมนะครับ อันนี้คือที่ผมทำแล้วเรียนรู้มาด้วยตัวเองนะครับคุณผู้ชม อ้าว อันนี้หลุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปต่อใหม่ เออ เสียบก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวมาให้ดูพลังลม พลังลมว่ามันแรงขนาดไหนสำหรับตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมกินกระแสอยู่ที่ สองจุดสี่ แอมป์นะครับคุณผู้ชม สอง ตัว สองจุดสี่ แอมป์ก็เป็น สี่จุดแปด สี่จุดแปด แอมป์นะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์นะครับคุณผู้ชม แล้วผมก็จะมีตัวนี้ตัวปรับ volume นะครับ ก็คือตัวปรับค่าโวลต์นั่นแหละนะฮะ ให้เบาแรงตามความต้องการของเรานะครับ ทีนี้มาดูสีแดง ไอเดียวนี้สีแดงนะครับ ก็คือคุณผู้ชมอาจจะเห็น เอ้ย อันนี้ก็เป็นสีแดง อันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือไล่จากลบ ลบก่อน ลบก็คือสีดำนะครับ ลบมาปื๊ดปื๊ดปื๊ด แล้วก็มาออกแดงนะครับ ฉะนั้นตัวโหลดหรือตัวไฟฟ้าที่เรามาใช้แดงคือตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ถามว่ามันช็อตไหม มันไม่ช็อตนะครับ แต่เพราะว่าตัวเรามีความต้านทานอยู่ในตัวประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดไอตัวเขาเรียกอะไร มันจะมีเวลามัน spark อะคุณผู้ชม มันก็จะมีไฟแลบบ้างนะครับ เนี่ยดำ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคุณผู้ชมต่อ บี เอส นะครับ มันก็จะเป็นตัว P ลบนะครับ P ลบเนี่ยจะเป็นดำนะครับ แต่ผมไม่มีสายไฟนะครับ ผมไม่มีสายไฟของเราสายไฟสีแดงมานะครับ ไอ P ลบนี่คือขั้วลบที่ต่อออกไปใช้นะครับ ส่วน B ลบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมาต่อดากตัวนี้ you know ต่อต่อดากตัวนี้นะครับ นั่นแหละ อ่ะ มาลองดูกัน มันจะแรงไหมนะครับ วืด นี่ นี่นะครับนะแรงไหมนะครับ อันนี้คือต่อให้ดูว่าแรงไหม คือแรงนะครับคุณผู้ชม การกินกระแสมันถึงกินกระแสไปที่แบบ สองจุดสี่ แอมป์อะนะครับ ตัวนี้ก็ตัวประมาณเท่าไหร่ ตัวละ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่คุณผู้ชมหาได้ในเว็บนะครับ อ่ะ ถอดออกนะครับ ทีนี้เรื่องที่อยากเตือนคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมเห็นสายที่ผมมาต่อนี่ไหม อันนี้คือสายของสายคือขั้วในมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นสายของระบบโซลาร์เซลล์เลยนะครับคุณผู้ชม เป็นไฟ ดี ซี เออ เป็นสายของไฟ ดี ซี นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าผมลองเอาสายไฟบ้านมาใช้ สายไฟบ้านคืออะไร ไอ้สายไฟบ้านที่มันมีข้างในอ่ะ เป็นทองแดงอ่ะคุณผู้ชม เป็นทองแดงเส้นเล็กๆ นั่นแหละ แล้วเอามาวางแทนสายนี้นะครับคุณผู้ชม เอามาวางแทนสายนี้นะ ปรากฏว่ามันร้อน มันร้อนแบบร้อนมากอ่ะ มันร้อนจนผมคิดว่าถ้าต่อไปนานๆอ่ะ มันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ควรระวังและอยากแนะนำจริงๆเลยนะครับ คือผมลองมาแล้วนะครับ ถ้าใครจะทำระบบแบตเตอรี่แบบนี้และมีกระแสเยอะนะครับ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นสายไฟ ดี ซี จะดีกว่านะครับ ลงทุนนิดนึงสายไฟ ดี ซี เขาจะแพงกว่าสายไฟบ้านนะครับ แล้วก็หรือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ใช้ตัว busbar นะครับคุณผู้ชม busbar ก็หาซื้อได้ตามเว็บ แล้วก็หรือร้านขายแบตเตอรี่ที่คุณผู้ชมซื้อมาเนี่ยเขาจะมี busbar นะครับ นั่นแหละดูดีๆ ถ้าผมแนะนำนะแนะนำเป็น busbar ดีกว่า เพราะว่าเขารับกระแสได้เยอะนะครับ กระแสคือค่าแอมป์นะครับ ส่วนไฟบ้านเนี่ย มันแตกต่างนิดนึง ไฟบ้านเนี่ยทำไมมันเอามาต่อแล้วมันร้อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันกินไฟบ้านเนี่ยมันกินไฟที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับคุณผู้ชม กินไฟที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มันเลยกินกระแสน้อย สมมุตินะครับคุณผู้ชม พัดลมของคุณผู้ชมเนี่ยพัดลมตั้งพื้นเนี่ยเขาจะกินกระแสไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับเป็นพัดลมบ้านนะครับ มันใช้ไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มันกิน วัตต์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ วิธีคำนวณหากระแสของมันคือค่าแอมป์นี่แหละ ก็คือเอา เจ็ดสิบห้า นะครับ หารด้วย สองร้อยยี่สิบ เท่ากับนี่ ศูนย์จุดสามสี่ แอมป์นะครับ ศูนย์จุดสามสี่ แอมป์ซึ่งมันน้อยมาก มันยังไม่ถึง หนึ่ง แอมป์อ่ะ เอ้า โฆษณามาอีก มันยังไม่ถึง หนึ่ง แอมป์เลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าไอ้พัดลมเนี่ยสองตัวเนี้ยมันกินที่ตัวละ สองจุดสี่ แอมป์ รวมกันเป็นเกือบเกือบห้า แอมป์นะครับ ฉะนั้นสายไฟเนี่ยต้องรองรับกระแสค่าแอมป์ได้ดีมากนะครับ คือต้องได้ดีเลย ฉะนั้นไอ้สายไฟบ้านอ่ะมันเลยร้อนนะครับ นั่นแหละก็มีประมาณนี้ แล้วทีนี้วิธีชาร์จนี่ ผมก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น iMac บี หก เอ ซี นะครับคุณผู้ชม iMac บี หก เอ ซี เดี๋ยวถอดถอดสายชาร์จมาก่อน ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์อยู่ในตัวนะครับ เวลาคุณผู้ชม เสียบชาร์จหรือถอดชาร์จเนี่ย มันจะยังไม่ไฟหน้าจอมันจะยังไม่ดับนะครับ มันยังมีไฟอยู่ในนี้เพื่อวิ่งรักษาวงจรของมันนะครับ แล้วก็จะมีขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับ สายบวกสายบวกสายลบตัวนี้นะฮะ เอาไปต่อกับขั้วของมันนะครับ ตัวนี้มันคืออะไร ตัวนี้มันคือตัว balance balance แบตเตอรี่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต่อแบบอนุกรมมี บี เอ็ม เอส เนี่ย ก็ชาร์จเข้า บี เอ็ม เอส ไม่ต้องต่อสายตัวนี้ออกไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มี บี เอ็ม เอส นะครับ ก็ต่อตัวนี้ออกไปนะครับ กี่ เซลล์ก็ว่านไป กี่ S ก็ว่านไปนะครับ นั่นแหละประมาณนั้น ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณ หกร้อย นะครับ ชาร์จ max สุดได้ หก แอมป์นะครับ ทีนี้วิธีชาร์จเนี่ยก็ชาร์จผ่าน บี เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่าขั้วบวก เอ้ย ขั้วบวกเนี่ยคุณผู้ชมก็เอามาเสียบขั้วบวกอย่างนี้นะฮะ ส่วนขั้วขั้วลบเนี่ยก็คือตัว P ลบตัวนี้นะครับ คร่าวๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือจากสิ่งที่ผมทำมานะ อาจจะอาจจะมีถูกผิดบ้าง ทุกคนก็ทักได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีความรู้มากกว่าผมนะฮะ ผมอาจจะบอกค่าได้ไม่แม่นขนาดนั้น แต่ว่าคือได้จากการสังเกตได้จากการลองทำนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็เสียบชาร์จทิ้งไว้ มันก็จะชาร์จแบบ มันก็จะเกลี่ยไฟเนี่ย ทั้งหมดนี่แหละให้เท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟต เออ นี่แหละคือตัวที่ช่วยชีวิตผมตอนที่ไฟดับ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากนะครับ ใครอยากจะประดิษฐ์อะไรก็ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมมีแหล่งซื้อ แล้วก็บอกวิธีการประกอบคร่าวๆหรือคุณผู้ชมหาได้ในเน็ตเลยนะครับวิธีการประกอบมีเยอะมากเลยนะครับนั่นแหละก็ประมาณนี้เพื่อใครอยากจะต่อไปเป็นไฟบ้านใช้เครื่องเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบบไฟบ้านนะครับก็คือไปใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเพราะว่าแบตตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์นะครับก็สามารถใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ได้นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีหลายยี่ห้อมีหลายราคาให้คุณผู้ชมเลือกนะครับอันนี้โอ้โหมันกลับหัว อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ เอ่อห้าร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยวัตต์คืออะไรก็คือคือมันรวมกันคุณผู้ชมจะใช้จะใช้อะไรก็ได้ที่อย่าเกินห้าร้อยวัตต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าผมแนะนำนะ เอาให้ max เต็มที่อย่าเกินสี่ร้อยวัตต์นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเผื่อกระแสไฟมันเกินนะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นรูแล้วก็จะมีสวิตช์ด้วยนะครับนั่นแหละอันนี้มีไฟ ยู เอส บี ด้วยนะตัวนี้ราคาเยอะเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่วะประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่น่าจะเป็นแบบ Pure Sine นะครับตัวนี้น่าจะเป็นแบบ modify อะไรเขาประมาณนั้นแหละ Pure Sine คืออะไรก็คือ กระแสไฟมันนิ่งๆเอาไว้ชาร์จพวกมือถือแท็บเล็ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใช้เอาไปใช้กับมอต้งมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ยผมลืมแล้วนะครับผมไม่กล้าให้ข้อมูลผิดๆนะครับประมาณนั้นนะฮะเหมือนกันขั้วบวกขั้วลบนะครับก็สีแดงก็ไปเสียบกับสีแดงขาออกนะครับสีตัวดำตัวนี้ก็มาเสียบกับ P ลบสาย P ลบของ บี เอ็ม เอส นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ใครมีอะไรสงสัยก็ถามเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดผมรู้ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับแต่สิ่งไหนที่ผมไม่รู้หรือไม่มั่นใจก็ไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้เพียงพอแค่นี้แล้วไปดีกว่าสวัสดีครับ